มีผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อเนื้อนวลหรือว่าเรียกสั้นๆว่านวลนี่ นวลเป็นลูกสาวคนโตของยายเนียนมีน้องสาวอีกคนชื่อนิ่ม พ่อของเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่น้องสาวของเธอยังเล็กอยู่ นวลก็เลยลำบากมากต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่10 ขวบ มาช่วยแม่ขายของขายข้าวแกง นิ่มน้องสาวนั้นได้เรียนต่อ นางเนียนนี่จะรักนิ่มมากกว่านวล ทั้งที่นวลนั้นลำบากแต่นางเนียนก็ไม่ค่อยถูกกับนวล ทำงานด้วยกันก็ทั้งด่าทั้งทุบตีสารพัดเพราะว่านวลน่ะปากจัดเถียงคำไม่ตกฟาก แรกๆนวลก็ไม่เถียงแต่พอนานเข้านวลเริ่มโต ก็มีความกดดันที่ว่าแม่ไม่ค่อยจะพูดดีด้วยก็เลยทำให้นวลนั้นกลายเป็นคนก้าวร้าว นวลน่ะเป็นคนสวยสมชื่อ นิ่มน้องสาวก็สวยแต่ว่าสู้นวลไม่ได้ แต่อยากได้อะไรแม่ก็จะพยายามหาเงินมาให้จับจ่ายใช้สอยตามใจชอบ แต่นวลพี่สาวนั้นกว่าจะได้อะไรสักอย่างก็โดนด่าแล้วด่าอีก วันนั้นนวลจำได้ดีหลังจากเก็บร้านเสร็จก็บอกว่าแม่ ขอเงินสัก20จะไปกินก๋วยเตี๋ยว สมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาท นางเนียนได้ยินเขาก็ด่าทันทีข้าวในครัวนะมีตั้งหลายอย่างมึงยังแดกไม่อิ่มอีกเหรอจะไปแดกก๋วยเตี๋ยวอีก มึงอย่ามาล้างผลาญให้มันมากนะเงินทองมันต้องเก็บไว้ให้น้องเรียน ตอนนั้นนวลเป็นสาวแล้วนวลก็บอกว่าหนูเบื่อกับข้าวอะแม่ตอนเที่ยงก็กินข้าวไม่ลง ก็เลยอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวมั่งอะแม่เก็บร้านบ่าย 2ก็หิวนี่ว่าล้างถ้วยชามหม้อไหเสร็จก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวสักชามน้ำลำไยสักแก้วหนึ่ง หนูอยากจะกินให้ชื่นใจที่แม่น่ะยังเดินไปกินผัดไทยเลยเมื่อวานเนี้ยนางเนียนได้ยินก็โกรธอ๋อเห็นกูกินมึงก็กระแดะจะแดกมั่งฮะกูไม่ให้ นวลก็เกิดโมโหเหมือนกันนี่แม่ ที่อีนิ่มมันกินอะไรตามใจมันทุกวันแม่ก็รีบเตรียมเงินให้มัน ไม่เห็นแม่จะบ่นฉันเหนื่อยนะแม่ นางเนียนก็ว่าแล้วกูไม่เหนื่อยเหรอทำกับข้าวตั้งแต่ตี 4นวลก็บอกว่าหนูก็ต้องจ่ายตลาดแทนแม่ แล้วตอนนี้ซื้อเสร็จก็มาช่วยแม่ทำ ตื่นตี 3ทุกวันหนูขอแค่นี้แม่ให้ไม่ได้เหรอหนูไม่เคยมีเงินติดตัวหรือว่ายักยอกแม่เลยนะเสื้อผ้าแม่ก็ให้ปีละ2 ชุด ตอนนี้ก็แทบจะไม่ให้อะไรเลยต้องใส่ของอินิ่มมันอันไหนไม่ชอบอินิ่มมันก็โยนให้หนู นางเนียนก็บอกว่าก็น้องมันมีน้ำใจมึงยังไปว่ามันอีกเลยอีเวร ล้างชามเสร็จมึงก็ไปหุงข้าวเจียวไข่แดกเรื่องเงินอย่ามาพูดกับกูงั้นตกลงหนูขอแค่นี้แม่ไม่ให้ใช่ไหม งั้นแม่ก็ล้างต่อไปเองก็แล้วกันหนูไม่ล้างแล้วล่ะนวลลุกขึ้นเตะหม้อแกงถ้วยชามกระเด็นกระดอน คอยดูนะลำบากมากๆแล้วยังจะมาเจอกับความลำเอียงอีก ไม่นานเราจะหนีตามผัวไปตอนนี้หนูโตแล้วลองเข้ามาตีแล้วถ้าหนูค้ำคอแม่อย่ามาหาว่าหนูสู้นะหนูแค่ป้องกันตัว นางเนียนตาค้างที่เห็นนวลวัย17 ปีเตะถ้วยชามหม้อไหแล้วชี้หน้าแม่ ทุกครั้งนี่นวลจะแค่เถียง ตัวก็จะเข้าไปตบมั่งเคขัวมั่งแทบทุกวัน นางเนียนเห็นนวลโมโหจัดก็เลยโยนเศษตังค์ให้ อ่ะมึงอยากได้ก็เอาไปแต่ต้องล้างถ้วยชามให้เรียบร้อยนะแล้วค่อยไปแดก นวลก็บอกว่าไม่ดกไม่แดกแล้วเก็บเงินไว้บำเรออีนิ่มแม่คนที่สองของแม่เถอะ นางเนียนก็ด่ากลับนวลก็ไม่สนใจคำด่าของแม่เดินหนีไปอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องนอน นางเนียนก็ต้องล้างหม้อล้างชามต่อปากก็ตะโกนด่าให้ชาวบ้านได้ยินอีลูกเลวไม่ช่วยกูล้างชามมีสันหลังยาวอีลูกเนรคุณรู้งี้กูเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายซะก็ดีไม่น่าจะเลี้ยงมาจนโตขนาดนี้กูละเหนื่อยเหลือเกิน ชาวบ้านข้างเคียงเขาได้ยินจนชิน เขาก็เห็นกันว่านวลน่ะเหนื่อยลำบากตั้งแต่เล็กแล้วนวลก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่แม่ด่า นิ่มซะอีกที่ไม่เคยหยิบจับอะไรวันหยุดก็ตื่นสาย บางครั้งกินข้าวแล้วก็ไม่ล้างวางให้นวลล้างนวลก็ไม่เคยว่าน้องเก็บล้างไป นิ่มอยากกินอะไรก็หยิบเงินจากกระป๋องเงินไปแม่ก็ไม่เคยว่าสักคำ บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเขารู้กันหมด จะมีก็แต่คนที่เป็นลูกค้าที่ผ่านไปมาเท่านั้นที่ไม่รู้ นวลกับแม่นะทำกับข้าวอร่อยเพื่อนบ้านก็มาอุดหนุนกันทุกวัน พอ บ่ายโมงครึ่งก็หมดทุกวันไม่เคยเกินบ่ายสอง หลังจากขายหมดนางเนียนก็จะหาเรื่องบ่นด่านวลทุกวัน แม่จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทุกครั้งนวลก็เถียงตลอดเป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำเวลานางเนียนคุยกับใครก็จะพูดว่าชีวิตเนี้ยจะฝากผีฝากไข้กันนิ่มส่วนนวลน่ะตนไม่หวังเพราะว่านวลน่ะปากร้ายใจคงจะร้ายเหมือนกัน แก่เฒ่าไปก็คงไม่สนใจเลี้ยงดูแม่ เพื่อนบ้านบางคนก็บอกว่าทุกวันนี้นวลมันก็เหนื่อยมากนะอย่าไปบ่นมันมากนักเดี๋ยวมันจะเป็นโรคประสาททุกวันนี้มันก็ช่วยงานทุกอย่าง หน้างี้มันเยิ้มเนี่ยเนื้อตัวก็ไม่ได้แต่งมันเป็นเด็กดีนะ นางเนียนก็บอกว่าที่มันทำดีกับน้องก็เพราะหวังจะเกาะน้องกินนะสิ น้องมีการมีงานทำมันก็คงหวังจะได้เงินจากน้องคนอย่างอีนวลที่เถียงแม่ชอดชอดใครจะเอามันไปทำพัน ดีที่ว่าขาวเหมือนฉันนะถึงได้พอดูได้ถ้าดำเหมือนพ่อมันละก็คงจะไม่มีคนมองหรอก เพื่อนบ้านก็บอกอ้าวก็รู้ว่าพ่อมันขี้เหร่แล้วแม่เนียนเอามาทำผัวทำไมอะ นางเนียนก็บอกว่าพ่อมันขยันเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบภาษีฉันถึงได้เอา เพื่อนก็บอกว่างั้นนวลมันก็ได้เลือดพ่อมันมาเต็มๆมาถึงขยันวันๆแทบไม่ได้ส่องกระจก ขายของเสร็จก็ซักผ้ารีดผ้าให้น้อง นางเนียนก็บอกว่านี่แกพูดเหมือนกับว่าฉันขี้เกียจอย่างนั้นแหละ นางเนียนชักไม่พอใจก็เดินกลับบ้าน ระยะนี้นิ่มน้องสาวนี่เริ่มกลับบ้านค่ำบอกว่าไปทำการบ้านที่บ้านเพื่อน แต่ต่อมานวลก็สังเกตเห็นว่าน้องสาวหยุดเรียนบ่อยออกไปข้างนอกบ่อย แล้วก็เริ่มเห็นว่านิ่มนั้นดูซีดเซียวไปบางวันก็บ่นว่าแกงที่ทำน่ะเหม็นจนนั่งในบ้านไม่ได้แล้วออกไปอ้วกหลังบ้านหลายครั้ง แม่มัวไปจัดหน้าร้านส่วนนวลอยู่ในครัวก็สังเกตเห็นน้อง และนวลก็ไม่เชื่อที่นิ่มบอกว่าช่วงนี้โรงเรียนปิด เพราะว่านวลก็เห็นว่าคนอื่นเขายังไปกันอยู่ นิ่มก็จะพูดว่านวลไม่ได้เรียนนวลจะรู้อะไรแล้วว่าแต่ละชั้นนะปิดไม่เหมือนกัน แม่น่ะเชื่อแล้วก็พลอยเอออไปด้วย เย็นนี้นวลเข้ามาถามนิ่มว่านิ่มเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าเองมีอะไรเองก็บอกพี่ได้นะ พี่รักเองมากนะนิ่ม พอนวลพูดอย่างนั้นนิ่มก็น้ำตาไหล พี่นวลมั่นใจนะว่าจะช่วยหนูได้รับฟังทุกเรื่องได้ นวลก็เอามือลูบหัวน้องสาว เอ็งมีอะไรเอ็งก็บอกมาเถอะพี่จะช่วยเอ็งทุกอย่าง นิ่มก็บอกว่า หนูท้องอะพี่ เกือบจะได้3 เดือนแล้วนวลก็ตกใจเอ็งท้องกับใครอะเพื่อนที่เรียนหรือเปล่าฮะนิ่มมันเป็นใครแล้วทำไมไม่มาสู่ขอมารับผิดชอบ นิ่มก็บอกว่ามันเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที มันหลอกหนูว่าเป็นบ้านรวยเป็นเจ้าของบริษัทมันเรียนอยู่มหาลัยมันชวนหนูไปคุยกันที่บ้านเช่าโทรมๆมันบอกว่ามันไม่อยากให้พ่อแม่มันรู้เดี๋ยวพ่อแม่จะตัดออกจากกองมรดกรอให้มันบวชก่อนปีหน้าจะให้แม่มาขอ มันรูปหล่อหนูก็หลงรักมันมากมันบอกว่าอย่าบอกเรื่องที่เราคบกันให้เพื่อนรู้ในตอนนี้ พอหนูบอกว่าหนูท้องกับมัน วันต่อมาหนูก็ไปหามันที่ห้องเช่าที่มันบอกว่ามันจะมารอที่ห้องเช่ามันมารอหนูทุกเย็น แต่ว่าห้องปิด ไปหามัน 2-3 วันแล้วก็ไม่เจอถามคนข้างห้องเขาก็บอกว่ามันย้ายไปแล้ว หนูก็เลยรู้จากคนข้างห้องว่ามันเป็นคนขายประกันไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอก หนูก็ไปถามเพื่อนว่าพอจะรู้ไหมว่าบ้านมันอยู่ที่ไหนเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้สนิทกับมันหรอกมันสนิทกับพี่ชายเพื่อนมากกว่าเขาว่ามันเป็นคนทางใต้นวลก็ถามว่าแล้วเอ็งไปสนิทกับมันได้ยังไงอ่ะ หนูก็รู้จักกันที่บ้านเพื่อนน่ะมันมาค้างที่บ้านเพื่อนสนิทของหนู มาค้างอยู่ 2-3 วันแล้วหนูก็ชอบไปคลุกอยู่กับเพื่อนคนนี้บ่อยๆ ไอ้เลวนั้นมันก็แอบบอกให้หนูไปเจอข้างนอกหนูเห็นมันครั้งแรกหนูก็หลงรักมันแล้วก็ให้ท่ามัน หนูผิดเองละ พี่นวลช่วยขโมยทองแม่หรือเงินแม่สักก้อนได้ไหมพี่รู้ที่ซ่อนนี่หนูจะเอาไปทำแท้ง นวลก็บอกว่าอย่านะ อย่าไปทำนะมันบาปมากเมื่อมันเกิดมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูมันนะเด็กมันไม่รู้เรื่อง นิ่มก็บอกว่าแต่หนูท้องแล้วไม่มีพ่อนะพี่นวลก็บอกว่าเอ็งต้องบอกแม่นะนิ่ม แม่นะเขารักเอ็งมากแม่คงอภัยให้เอ็ง นิ่มบอกว่าหนูไม่อยากให้ใครรู้ว่าหนูอายเขานี่หนูก็ไม่ได้ไปเรียนตั้งหลายเดือนมีหนังสือแจ้งมาหนูก็แอบฉีกทิ้ง หนูคิดว่ามีผัวรวยก็คงไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรมันบอกว่าถ้าหนูได้กับมันรับรองวันข้างหน้าจะไม่ต้องทำอะไรก็มีกินจะสบายตลอดชาติหนูนี่โง่เง่าปัญญาอ่อนจริงๆ หลังจากนั้นนวลก็ตัดสินใจบอกแม่ให้รู้เรื่องนางเนียนถึงกับลมใส่ สั่งปิดร้าน 2-3 วันจะพานิ่มไปทำแท้ง แต่นวลก็บอกมันบาปนะแม่เก็บเด็กไว้เถอะถ้านิ่มไม่เรียนต่อก็ส่งเรียนเสริมสวยก็ได้เดี๋ยวเรื่องหลานน่ะหนูเลี้ยงเอง นางเนียนก็บอกว่ามึงจะให้น้องมันอายคนเหรอมันท้องไม่มีพ่อนะ นวลก็บอกว่าให้นิ่มมันแอบไปเช่าบ้านอยู่ที่อื่นก่อน ทางนี้แม่ก็ขายของไปก่อนใกล้คลอดแล้วเราค่อยปิดร้านชั่วคราวไปอยู่เป็นเพื่อนนิ่มมันหนูก็จะแกล้งว่าท้องซะเองจะเอาผ้ายัดหน้าท้องหนูยอมอายเองใครถามแม่ก็บอกไปเลยว่าหนูท้องไม่มีพ่อหนูจะเป็นแม่มันเองแม่กับนิ่มอย่าทำบาปเลยนะ ทุกคนก็ตกลงตามนั้น ช่วงนี้ก็ปรากฏมีนายวุฒิเด็กหนุ่มเป็นลูกจ้างอยู่ที่ท่าเรือคลองเตย วุฒินี่เป็นคนดีนี่เริ่มมาจีบนวล ถึงนวลจะมีใจให้วุฒิแต่นวลก็จำใจทำเป็นไม่สนใจ นางเนียนก็แอบเห็นนวลร้องไห้ ต่อมาชาวบ้านก็เห็นนวลท้องโตขึ้นเรื่อยๆก็แปลกใจว่านวลท้องกับใคร มีผัวตอนไหนก็มีคนมาแอบถามนวลว่าท้องกับใคร นวลก็บอกว่าไม่มีพ่อไอ้ผู้ชายเลวๆนะมันไม่รับผิดชอบ เมื่อหลายคนรู้เรื่องก็สงสารนวลก็ไม่มีใครพูดอะไรซ้ำเติม ในวุฒิที่เคยมากินข้าวทุกเช้าก่อนไปทำงานก็หายหน้าไปตั้งแต่เห็นว่านวลท้องโต เมื่อนิ่มจวนจะคลอดร้านข้าวแกงก็ปิดเป็นเดือนพอคลอดเสร็จนิ่มแข็งแรงดีก็ไปเรียนเสริมสวยไม่ได้มีความรักให้ลูกชายแม้แต่น้อยส่วนนวลต้องเอาเปลมาตั้งใกล้ๆที่ขายของ ต้องรับภาระคอยดูหลานที่นวลบอกว่าเป็นลูก กลางคืนก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนต้องดูหลาน ส่วนนิ่มก็ไม่สนใจที่จะช่วยดู ระยะนี้นางเนียนไม่ค่อยด่าว่านวลเริ่มสงสารนวลขึ้นมาบ้าง ช่วงบ่ายก็มาช่วยดูหลานให้นวลนอนพักสัก2 ชั่วโมง ในวุฒิที่หายหน้าไป 3-4 เดือนก็มากินข้าวที่ร้านแต่เช้าอีกครั้ง และเย็นวันหนึ่งวุฒิก็มาหานางเนียนกับนวลมาบอกว่ารู้แล้วว่านวลท้องไม่มีพ่อก็สงสารจะมาขอนวลแต่งงาน จะรักแล้วก็จะไม่ทอดทิ้งนวล แม่จะยกนวลให้ไหม นางเนียนก็รู้สึกดีใจก็ถามนวลว่าจะว่าไง นวลก็บอกแล้วแต่แม่นางเนียนก็เลยตอบตกลง เมื่อพาพ่อแม่มาสู่ขอเรียบร้อยถึงสินสอดจะไม่ได้มากมายแต่นางเนียนก็พอใจรีบไปสั่งพิมพ์บัตรเชิญ100 ใบเอาไว้แจกเพื่อนบ้านและทุกคนก็ยินดีกับนวลครับคนที่สร้างแต่คุณงามความดีหรือว่ามีเจตนาดี ยอมลำบากตรากตรำไม่ยอมสร้างบาปสร้างกรรมยอมรับเวรรับกรรมที่น้องทำ ก็ย่อมได้ผลดีเป็นสิ่งตอบแทนในวาระสุดท้ายครับ สุดใจนี่สาวอายุ18เป็นลูกสาวของนางใสแล้วก็นายโพพ่อค้าข้าวรายใหญ่ในตำบล มีโรงสีหลังบเริ่ม สุดใจเป็นลูกสาวคนเดียวหน้าตาผิวพรรณดี แต่ตาเหล่ เธอมองอะไรไม่มีใครรู้ถ้าเธอไม่บอกอะ สร้างความทุกข์ใจให้กับนางใสแล้วก็นายโพผู้เป็นพ่อเป็นแม่มาก แต่ทั้งคู่ก็รักสุดใจมากสมกับชื่อที่ตั้งให้ นางใสนี่เอาลูกพี่สาวมาเลี้ยงเป็นเพื่อนสุดใจคนหนึ่งชื่อตาล ก็รุ่นราวคราวเดียวกับสุดใจ ตาลกับสุดใจก็รักกันดี ตาลนั้นดูขำคมมีเสน่ห์หนุ่มก็เลยจีบตาลหลายคนแต่ตาลก็ยังไม่คิดจะมีแฟน ส่วนสุดใจก็อดที่จะน้อยใจไม่ได้ที่ไม่ค่อยมีใครจีบ ก็รู้ตัวว่าคงจะเป็นเพราะตัวเองตาเหล่เป็นแน่แท้ ก็พูดกับตาลว่าฟ้าน่ะลำเอียงใส่ลูกในตาให้เธอไม่ตรงกลายเป็นปมด้อยหนุ่มๆก็คงไม่อยากจะมีแฟนตาเหล่ ตาลก็บอกว่าฟ้าก็ลำเอียงเหมือนกันแหละ ที่ปั้นเธอมา ให้ดำมีสีผิวเข้มไม่ขาวอมชมพูเหมือนสุดใจ ทุกคนก็มีที่ติด้วยกันทั้งนั้นอย่าคิดมากเลย ต่อมาสุดใจเกิดป่วยเพราะว่าเลือดจางเวลามีประจำเดือนก็จะหน้ามืดตาลายคอยแต่จะเป็นไข้ ถึงหมอจะให้ยาบำรุงมากินก็ไม่มีท่าว่าจะดีขึ้น ตาลก็เป็นห่วง พ่อแม่นี่ไม่ต้องพูดถึงละเป็นทุกข์เหลือเกิน ระยะนี้สุดใจก็หงุดหงิด อารมณ์เสียบ่อยหมอยาสมุนไพรก็บอกว่าเลือดมันทำ ปล่อยไว้อีกหน่อยอาจจะเป็นบ้าได้ให้ไปหาหมอแมะหรือว่าหมอยาจีนในเมืองเขาเก่งเรื่องโรคเลือด ยาต้มเขาดีกว่าหมอหลวง หมอประจำหมู่บ้านแนะนำนางใสนางใสก็ดีใจบอกนายโพให้พาลูกไปรักษา เมื่อไปถึงร้านก็พบกับหมอขายยาจีนหน้าตาหล่อเหลานั่งจับชีพจรลูกค้าดูลมปราณ ว่าอาการป่วยนะเป็นยังไงก็จะได้จดยาเป็นภาษาจีนให้เตี่ยกับแม่จัดใส่ห่อให้ลูกค้า คนเยอะพอสมควร สุดใจก็ต้องนั่งรอคิวตาก็มองดูหมอยาจีนที่ดูหล่อเหลือเกิน เกิดความชอบใจในตัวหมอแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าสุดใจมองใคร เมื่อตรวจคนอื่นเสร็จก่อนจะตรวจสุดใจหมอหนุ่มก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ ต้องขอโทษที่ต้องให้รอเดี๋ยวมาครับ สุดใจและพ่อแม่ก็ตาค้าง ปรากฏว่าหมอเนี่ยรูปหล่อก็จริงแต่เดินขาไม่เท่ากันนะเดินกระโผลกกระเพลกหมดสง่าราศี แต่สุดใจก็ยังชอบใบหน้าหล่อๆของหมออยู่ดี เมื่อหมอเอามือมาแมะดูชีพจรก็บอกว่าเป็นแค่เลือดน้อย ระดูมาไม่ปกติไม่เป็นอะไรมากผิวพรรณก็ยังดีอยู่ สุดใจก็สบตาหมอแต่หมอไม่รู้หรอกท่าทางหมอก็จะชอบผิวพรรณและรูปร่างของสุดใจอยู่บ้างถึงได้ยิ้มอย่างอ่อนโยนให้สุดใจ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับจะรักษาให้หาย จะเอายาอย่างดีที่สุดให้แล้วจะคิดราคาไม่แพง นางใสก็ว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไปเลยละค่ะฉันจ่ายไม่อั้นไม่ต้องลดราคาขอให้ลูกหายก็พอฉันมีลูกคนเดียว แม่กระเตี่ยของหมอก็หันมายิ้ม ยิ่งเห็นในโพใส่ทองเส้นโตนางใสและสุดใจก็ทองหยองเต็มตัว ก็พูดคุยด้วยความเป็นกันเอง สุดใจพอกลับมาบ้านก็เล่าให้ตาลฟังบอกหมอหล่อมากเลยละตาล เรารู้สึกชอบมากเลยแต่เราตาเหล่หมอเขาคงไม่สนใจอ่ะ แต่หมอก็ส่งสายตายิ้มให้เราบ่อยๆนะเราก็มองหมอตลอดอ่ะแต่หมอคงไม่รู้หรอก ตาลก็บอกว่าถ้าเขาส่งสายตาให้เราบ่อยๆก็แสดงว่าเขาอาจจะชอบเราก็ได้นะสุดใจ ตาลสนับสนุน สุดใจก็บอกว่าแต่หมอเขาขาเป๋นะตาล ฮะขาเป๋เหรอ โอ้ยโตเอ๋ยหมดกันนะความหล่อได้ไปก็อายคนเดินขโยกขยเยกขโยกขยเยกเลิกเลิกเลิกอย่าไปสนใจเลยและแบบนี้นะใสกันนะโพเขาไม่ยอมให้เป็นเขยแน่ สุดใจก็บอกว่าแต่เราเห็นแต่หน้าเขาเราชอบเขา จนไม่นึกถึงขาเขาเลยหรอก ตาลก็นั่งถอนใจ เช้าวันหนึ่งนายโพบอกตาลกับสุดใจว่าที่หน้าโรงสีมีก๋วยจั๊บเขาพายเรือมาขายแล้วแล้วก็มีเรือขายกาแฟด้วยโอเลี้ยงเขาอร่อยมาก ก๋วยจั๊บก็อร่อยไปโรงสีกับพ่อไหมจะพาไปกินของอร่อยไปกันทั้งสองคนนั่นแหละ แม่เขากินมา2 วันแล้ววันนี้เขาคงไม่ไปหรอก ตาลกับสุดใจก็ตามไปก็อยากจะกินก๋วยจั๊บเหมือนกันพอถึงท่าน้ำก็สั่งก๋วยจั๊บพิเศษกิน ตาลนั้นสั่งโอเลี้ยงถุงหนึ่งด้วยสมัยนั้นจะนิยมใส่ถุงเพราะมันดูเยอะไม่มีแก้วพลาสติกเหมือนสมัยนี้ แต่ว่าตัวสุดใจเนี่ยหมอห้ามกินน้ำเย็นน้ำชากาแฟในช่วงนี้ก็เลยกินไม่ได้ กินแต่ก๋วยจั๊บที่ท่าน้ำมีคนงานมากินด้วย 2-3 คน แม่ค้าก๋วยจั๊บก็สู่รู้เมื่อจ้องมองสุดใจเพราะว่าชอบที่ผิวสวยปากสวย พอเห็นตาสุดใจเหมือนจะมองไปทางเรือกาแฟ แม่ค้าก็บอกว่าเอากาแฟหรือชาหรือน้ำหวานดีละจ๊ะเห็นมองอยู่ตั้งนานแล้วหนูสุดใจก็อึ้ง เพราะเธอไม่ได้มองเรือกาแฟแต่เธอมองสายน้ำที่ไหลผ่านแล้วก็คิดถึงหมอยาจีนอยู่ สุดใจก็โกรธที่แม่ค้าก๋วยจั๊บพูดแบบนั้นคงจะเยาะเย้ยว่าเธอตาเหล่ ก็เลยปาชามก๋วยจั๊บลงคลองแล้วเดินเข้าไปหาพ่อที่โรงสี ตาลกับแม่ค้าก็ตกใจแม่ค้าเขาก็ถามว่าเขาเป็นอะไรไปอ่ะป้าถามดีๆ ตาลนึกขึ้นได้ก็บอกว่าเขาตาเหล่อ่ะเขาอาจจะไม่ได้อยากกินกาแฟ หมอห้ามเลือดลมเขาไม่ดีเขาคงคิดว่าป้าพูดเย้ยเขาไอ้เรื่องตาเหล่ก็เลยหมดอร่อยเลย ป้าขอโทษแต่ป้าไม่รู้ว่าเห็นเขามองอยู่นานก็เลยถามเขาด้วยความหวังดี เสร็จแล้วตาลก็จ่ายเงินให้แล้วก็จะชดใช้ค่าชามให้ป้าแม่ค้าก็ไม่เอาฝากขอโทษด้วย ตาลก็เดินมาปลอบสุดใจที่นั่งหน้างออยู่ข้างๆพ่อน้ำตาคลอ พ่อถามก็ไม่พูด ตาลก็เลยเล่าให้ฟังว่าแม่ค้าเขาถามสุดใจว่าจะกินกาแฟหรือเปล่าโดยที่ไม่รู้ว่าสุดใจนะตาไม่สามัคคีกัน แต่ตาลก็ไม่กล้าพูดว่าตัวเองบอกแม่ค้าไปแล้วว่าสุดใจตาเหล่ นายโพก็โอ๋ลูกสาวว่าอย่าคิดมากไปเลยแม่ค้าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก ลูกพ่อนะสวยเขาคงจะมองเพราะว่าลูกสวยก็ได้นะ ตาลก็บอกว่าจริงด้วยสุดใจก็รู้สึกดีขึ้น นายโพก็บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยมากินใหม่ แล้วก็ให้ตาลซื้อมาให้ที่โรงสีไม่ต้องไปนั่งกินที่ท่าน้ำสุดใจก็ได้มาซื้อยาจีนอีก 2-3 ครั้ง หมอจีนก็บอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้วกินอีก7 หม้อก็พอ ยาจีนส่วนใหญ่หม้อหนึ่งจะต้มกินแค่วันเดียวก็ทิ้ง เพราะมันจะจืดจางเร็วกว่าสมุนไพรไทยที่หม้อเดียวกินทีครึ่งเดือน คนรวยคนมีเงินเท่านั้นที่จะกินยาจีนได้ครั้งละหลายหลายหม้อ สุดใจก็รู้สึกเศร้าใจที่จะไม่ได้มาหาหมอแม่อีกก็นั่งก้มหน้า กลับบ้านมาก็ดูซึมเศร้าจนพ่อแม่กังวลถามอะไรก็ไม่ตอบ ตาลต้องแอบบอกว่าสุดใจนะเขาชอบหมอจีนคนนั้น สองผัวเมียก็ตกใจบอกว่าจะชอบไปทำไม คนขาปัดขาเป๋แต่งกันก็อายคน แล้วอีกอย่างสุดใจก็ตาเหล่เขาคงไม่ชอบหรอก ทั้งสองก็สงสารลูกมาก อยู่ต่อมาอีกประมาณเดือนหนึ่งทางหมอยาจีนก็ส่งเฒ่าแก่มาสู่ขอ สุดใจนะดีใจมากแต่ว่าพ่อแม่ยังอึกอัก นางใสก็เลยถามสุดใจว่าจะว่าไงสุดใจก็อายก็บอกแล้วแต่แม่ นางใสก็บอกงั้นฉันยังไม่ตกลงอะจ๊ะสุดใจก็พูดมาอย่างลืมตัวแม่หนูจะแต่งงานกับเขาหนูตกลงนะ นางใสหน้าเสียตกใจที่ลูกพูดแบบนั้น นายโพก็บอกว่าฉันก็ตกลงนะสินสอดทองมั่นก็แล้วแต่จะจัดมา ก็เป็นอันว่าทั้งคู่ได้แต่งกันถึงจะมีคนซุบซิบนินทาว่าสมกัน ตาเหลขาเป๋ลูกออกมาคงจะเป็นง่อย ในงานแต่งงานนะตาลขึ้นไปร้องเพลงบุพเพสันนิวาสซึ่งเป็นเพลงดังในยุค 2495 ก็ทำให้ทุกคนที่มาในงานนะรู้สึกดีตามเนื้อเพลง ก็เลยไม่ซุบซิบนินทาในทางที่ไม่ดีต่างก็ว่าทั้งคู่ก็คงจะเป็นเนื้อคู่กันคงจะเป็นบุพเพสันนิวาสกันจริงๆ ตาเหลกับขาเป๋ก็รักกันได้นะครับ